สวัสดีค่ะ น้องยูกิไหทองคำนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องยู ชาแนล ค่ะ อันนี้เป็นช่อง YouTube ใหม่นะคะ ที่เปิดขึ้นมาใหม่ช่องยูกิเพนปากา Official นะคะ มันติดลิขสิทธิ์ก็เลยทำให้บ่ได้อัปเดต YouTube โดนนะคะ <laughs> มาค่ะ ยังไงฝากแม่ๆติดตามด้วยนะคะ น้องยู ชาแนล แล้วก็ฝากแชร์ช่องด้วยวันนี้เราจะมาอัปเดตบ้านนะคะ แต่ว่าบ่ค่อยฮู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดแบบใดแล้วก็บ่ฮู้ว่าภาษานี่เขาเจ้าเอิ้นว่ามันคืออีหยังนะคะ เดี๋ยวจะพาไปถามแม่ค่ะ แม่
จ้ะ
ยังขึ้นไปยืนอยู่ไกล
เอาก็ต้องย่างเบิ่งทุกของตัวเนาะตรวจงานเนาะ
สวัสดีช่องหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องยู ชาแนล นะคะฝาก ช่องใหม่ในเด้อพี่น้องช่องใหม่กับซิมี่แต่การอัปเดต เกี่ยวกับบ้านไม่บ้านก็ชีวิตประจำวัน
ต่างๆ
เขาเรียกว่าอะไรไลฟ์สไตล์
ไลฟ์สไตล์
ต่างๆของ คุณลูกคุณแม่อาจจะครอบครัวเราประมาณนี้ค่ะ อาจจะไม่ได้ fix ไม่ได้กำหนดว่าอันนั้นอันนี้เด้ออาจจะบ่มีคอนเทนต์บ่มีหยังแต่ว่าก็ ให้พี่น้องติดตามไปเรื่อยๆค่ะ จะมีบ้าๆบอๆลงแน่ เดี๋ยวอยากรู้หยัง
อันนี้เขาเจ้าเฮ็ดหยัง
อ๋อ อันนี้คือขั้นตอนเขาเรียกว่าตั้งเสาชั้นล่างตอนนี้เห็นว่าพี่น้องเฮาเทพื้นแล้วอันนี้คือพื้นได้นี่พื้นเงี้ยนได้นี่ อันนี้คือห้องหนึ่งแบ่งมาพี่ห้องหนึ่งนี่ห้องข้างหน้าบ้าน อันนี้คือชั้นล่างเข้ามาปุ๊บจากบันได
ใช้บันได
นี่ตรงนี้บันไดหน้าบ้านนี่ขึ้นข้างขึ้นมองนี้ขึ้นมาปุ๊บขึ้นมา
นี่ บันไดหน้าบ้าน
ห้องมองนี้ปุ๊บ
อี
เปิดประตูปุ๊บมาตรงนี้ปุ๊บจะเป็นห้องโถง
นี่
ห้องโถงตรงนี้ อาจจะเป็นห้อง ห้องนอน ห้องนอน ห้องนอนสองจะอยู่มุมนี้นะคะ มุมนั้นค่ะ
อยู่ชั้นแรกมั้ง
ห้องนอนหนึ่ง ห้องนอนหนึ่งคือบริเวณนี้ค่ะมีห้องน้ำในตัว นี่คือห้องนอนชั้นล่างห้องที่หนึ่ง อันนี้สังเกตว่านี่เขาว่างระบบ ห้องน้ำ ชักโครกอันนี้แน่นอนคือส้วมแท้ๆอันนี้คืออาจจะเป็นอ่างล้างหน้า มุมนี้นี่อันนี้คือนอนหนึ่งอันนี้เขาเรียกนอนหนึ่งตามภาษาแปลนบ้านห้องนอน
นอนหนึ่ง
หนึ่งชั้นล่างอ่ะอ้ายว่าแต่ อันนี้
โอ้
ไม่ได้ทำค่ะไม่ได้เจตนาไปดูห้องฝั่งนี้มาดูแนะนำห้องฝั่งนี้ก่อน อันนี้คือเราเห็นแบบแปลนคร่าวๆเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำรวม
ไหน
ก็จะมีห้องครัวตรงนี้
นี่
ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นห้องน้ำรวม นี่ห้องนี้คือห้องน้ำรวมมุเจ้าผู้ใดนึกภาพบ่ออก เดี๋ยวสิเอาแปลนบ้านมากางให้เบิ่ง อันนี้คือเห็นว่านี่คือเป็นห้องน้ำรวมเป็นห้องครัว ออกมองนี้ปุ๊บ มองนี้คือประตูบ้านข้างหลัง
นี่
ประตูบ้านเปิดออก ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีบันไดลงไป นี่ ตรงนี้คือออกจากนอกบ้านแล้วเด้นี่มองนี่ออกไปข้างนอก ตรงนี้น่าจะเป็นครัวไทย
อ๋อ
ครัวไทยหรือครัวฝรั่งอะไรก็ไม่รู้แหละตรงเนี้ย มันจะเป็นครัวแน่นอน มาฝั่งนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นถ้าจำว่าผิดมองนี่ก็จะเป็นครัวเด้น่าจะเป็นครัวฝรั่ง เพราะว่าฝั่งนี้เป็นห้องรับแขกแล้วเนี่ย ห้องโถงใหญ่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีนอนห้องนอนสองห้องนอนสองคือหมองนี้แบบนี้ ตรงนี้ค่ะ ห้องนอนสองคือตรงนี้ค่ะ ชั้นล่าง แต่ไม่มีห้องน้ำในตัวคือห้องนอนห้องนี้ ใช้ห้องน้ำรวมตรงนั้น ก็คือเอาไว้รับแขกแบบ เป็นห้องเล็ก อันนี้คือห้องเล็ก ชั้นล่าง ชั้นบนเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูทีหลัง แต่ตอนนี้มันอยู่ขั้นตอนการตั้งเสาเพิ่นมาตั้งเสาเนี่ยเป็นยังไงว่าตีตั้งเสาคือว่าแล้วแค่เดียว อันนี้เขามีหน่อยนี่ อันนี้เขาเรียกแบบเหล็ก
อืม
แบบเหล็กตรงนี้เราซื้อมาเอง แต่พอจะไปเช่าแถวนี้ ปรากฏว่าคนเห็นเฮี้ยนหลายแบบเหล็กก็เลยเบิด ซื้อก็ซื้อบ่ได้เช่าก็เช่าบ่ได้ก็เลยได้ทยอยเทเอา ทยอยเทได้มือละสี่ต้นต้นที่แรกก็ได้สี่นั่นเนี่ยห่อพลาสติกห่อไว้หันนี่ก็ได้มาอีกสี่
โอ้อันนั้นแล้วแล้วมันนั่น
อันนี้เสร็จแล้วห่อด้วยถุงพลาสติก
อืม
ตอนนี้ยังแกะไม่ได้
โอ้เป็นห้อยหยัง
เพิ่นยังห่อไว้อยู่เพราะว่าปูนมันยังบ่เซ็ตตัวดี เห็นป่ะนี่
อืม
เทรากฐานมั่นคงมาก อันนี้เขาเรียกว่าฐานราก ระบบฐานรากค่อนข้างจะโอเคแล้วบัดนี้เหลือจากเสาบัดนี้เหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 10 9
เก้า เก้า
เหลือเก้าเหลือเก้าต้นมื้อนี้ได้อีกสี่ได้เที่ยละสี่ต้นมื้อนี้ได้อีกสี่แล้วก็คือ ได้อีกสี่แล้วก็ทยอยไปเรื่อยๆค่ะ
ต้นละจักบาทก็แม่
ค่ะ มันก็บอกไม่ได้ มันก็เทรวมๆที่เฮ็ดมาแล้วนี่ฐานรากมานี่ว่ามัน400,000แล้วบ่400,000 500,000แล้วบ่
แต่เสาเนี่ย
<laughs> ระบบฐานราก
โอ้
บ่เกินน่าจะบ่เกิน400,000เอ้าแม่ว่าประมาณนี้เพราะว่าแม่ต้องดูบัญชีว่าจ่ายไปเท่าใดแล้ว สรุปแล้วบ้านหลังนี้เท่าใดกะพากันคำนวณเอาค่ะ ขนาดฐานรากยังครึ่งล้านแล้ว นี่แค่วางตรงนี้
บ่ปีนี้กับปีหน้า
เดี๋ยวสงกรานต์น่าจะทำจะมุงหลังคาให้เสร็จค่ะ
แล้ว
เพราะว่ามันจะร้อนเดี๋ยวนายช่างจะไม่มีที่อยู่ แล้วก็มันจะฝนตกทำให้ข้างล่างวางระบบได้ยาก ฉะนั้นต้องมุงหลังคาให้เสร็จก่อนหน้าฝน ประมาณนี้ค่ะ มะขามมะขามครับมะขามสวัสดีหน่อยครับ
ไปเลย
นี่ค่ะ ผู้ใดถามหาว่ามะขามใหญ่ไปใหญ่แล้ว
ไงเลย
ถ้าใครดูไลฟ์สดแม่อุ้มบ่อยๆก็จะเห็น
โตท้องหัว
ฝากช่องนะคะ น้องยูน้องยูพูดไม่เก่ง คือเขากับว่า
บ่แม่นมันบ่รู้จักไงว่าอิหยัง
เขาบอกหูว่าคืออีหยังเขาหูแต่ว่าตอนเป็นบ้านสำเร็จแล้วแต่ตอนนี้ก็คือ
หาเงินอย่างเดียว
ใช่ หาเงินมาสร้างอย่างเดียวค่ะ
อันนั้นอีหยังแม่เขาเจ้าที่
อันนั้นคือ เขาเอิ้นว่าอหย่างกับฟุตบาท เท footing เท
พื้นเหรอ
บอ มันเป็นเขาเอิ้นว่าอหย่างกันหรอเนี่ย แม่ก็บอกว่าถือเพื่อน มันเป็นส่วนที่ยื่นออกไปของบ้านนี่แหละแต่ว่าเอิ้นบ่ถือ ผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์เอาค่ะใต้คอมเมนต์
เป็นภาคจั่งซั้นติแม่นบ่หรือหยัง
ตรงนี้มันจะเป็นบริเวณเป็นส่วนยื่นออกของบ้านอยู่แล้ว น่าจะ
อืม
ตรงเนี้ยมันน่าจะต้องได้เทพื้นขึ้นมาอีก เพราะมันไม่ใช่ตัวนอกบ้านแล้วเนี่ย มันเป็นตัวที่ยื่นออกไปอาจจะเป็นฟุตบาทแม่คิดว่า บัดนี้เฮียนเฮาสูงฟุตบาทก็จะต้องเทจะต้องว่างตัวนี้ขึ้นมา มันเนี่ย ข้างหน้าบ้านเดี๋ยวก็จะทำใหม่สังเกตว่าข้างๆบ้านเราทำเหมือนกำแพงขึ้น มาดูนี่ค่ะมาดู
ตายเจ็บ
อันนี้
อันนี้บ่แม่นมุก
เป็นมุกค่ะตำดี
อันนี้เตะจริง
จริงๆ อันนี้ก็คือฟุตบาทของบ้านนั่นแหละ แต่ว่าทำกันดินมันร่วงไปเห็นปะ
โอ้
ของเฮามันสูงในเฮียนเฮาสูงพอสูงปุ๊บ มันจะต้อง เกิดการพังแน่นอนถ้าเกิดว่าเฮาบ่เอาตัวนี้มากันไว้เห็นปะ เราก็เลยพ่อก็เลย วางแผนว่าเราจะต้องทำกำแพงกั้นแล้วก็เอาดินมาใส่แล้วค่อยเทฟุตบาทรอบบ้าน
เทกบ
ตัวนี้คือฟุตบาทข้างบ้านเรา
อืม
ตรงเนี้ย ตรงนี้ตัวยื่นออกมานี่คือส้วมแน่นอนอันนี้
เออ
เป็นส่วนยื่นของบ้านบ้านเขาสิมานี่ฟุตบาทเขาแบบนี้ประมาณนั้นตัวนี้ฟุตบาทเหลือนิดนึงตัวนี้เป็น คิดว่าจะเป็นอ่างล้างหน้า อันนี้เป็นทอใหญ่ทอร่วมใหญ่แม่นอย่างนี้ลงมาเดี๋ยวมาเบิ่งทอว่างระบบทอแบบไหน
เออย้านอย่างเดียวนี่คือระบบท่อเพราะว่าย้านมันกดน้ำบ่ลงแล้วมัน
ค่อยๆย่าง ลงค่ะอันนี้วิศวกรตุ้มเป็นคนดูแล
ขัง พอติ
ใช่ เห็นว่าหน้าข้างบ้านเฮาทุกอย่างพอนั่นเบิดบ่มีน้ำบ่มีขังไม่ขังแน่นอนอันนี้คือน่าจะเป็นท่อชั้นที่หนึ่ง อันนั้นสองท่อนั่นคือเทิงเฮียน
ชั้นสอง
ชั้นสอง ชั้นหนึ่งนี่คือเสี่ยวมาร่วมกันอยู่นี่
อ๋อ
อันนั้นสองท่อนั่นคือชั้นสองข้างบนบ้านข้างบนบ้านมีทั้งหมด3ห้องนอน1ห้องพระ มีห้องพระต่างหากเดี๋ยวข้างบน
อันสองห้องนอนข้างล่างนี่เอาไว้หยัง
ก็เอาไว้รับแขก
อ๋อ
ก็มีแขกมาบ้านก็นอนได้ปู่ย่าตายายเรามาก็คือสามารถนอนได้เพราะว่าไม่ให้เขาได้ขึ้นข้างชั้นบนผู้ใดที่เฒ่าก็คือนอนข้างล่างขั้นๆว่านี่พอเรียนค่ะ
ผู้ใดที่ทำ
ไม่ได้บูลลี่มัน อย่าด่ากัน
ฟังเด้อยาเอ้ยคันยามานั่นน่ะคันแม่ให้นอนข้างล่าง
ไม่ได้ว่าแม่เฒ่าเด้อัน
ผู้ใดที่เฒ่านอนข้างล่างค่ะ
ประมาณว่าสมมุติว่าแม่แก่ตัวไปพ่อแก่ไปแบบไม่อยากขึ้นข้างบนแล้ว
ขึ้นบ่ไหว
ขึ้นบันไดบ่ไหวเฮามี
เฮ็ดลิฟต์
อันนี้ เฮลิฟต์ยังได้สองชั้นบันไดเราน่าจะอยู่ตรงนี้นะ
ไหน
บันไดน่าจะอยู่ประมาณนี้เท่าที่แม่ดูไม่ผิดนี่
ตรงนี้
อยู่นี่แท้ๆ บันไดน่าจะขึ้นซื่อนี่ คิดว่า แล้วขึ้นไปห้องตรงที่เดินมาข้างหลังตรงนั้นน่ะ ทั้งหมดคือห้องยูกิ เดี๋ยวได้สมมติ ไปให้เบิ่ง เบิ่งหลายอย่างเนาะ ห้องฝั่งนี้รวมนี่ไปถึงหน้าบ้านตรงนู้น ถ้าเป็นชั้นบนคือห้องยูกิทั้งหมดนะคะ
จากนี้ไปพุ่น
ใช่
ป๊าด
คิดว่ายูกิน่าจะใช้ท่
อยู่จังได
อนี้ ยูกิใส่อันนี้แน่ๆเลย รวมกับอันนี้ เนี่ย
อยู่จังไดบัดนี้คือกว้าง
ชั้น จากนี่จากหน้าบ้านถึงนี่เลยนะคะ ห้องน้องยูคนเดียวเลย ถ้าเป็นชั้นบนสามห้องนี้รวมกัน เนี่ย น่าจะใช้ท่อนี้ เพราะว่าให้ใช้น่าจะใช้ท่อห้องน้ำกับ ชั้นบนตรงนี้ มาดูห้องที่สอง ห้องนอน
ห้องพ่อกับแม่อยู่ไส
ห้องนอนพ่อกับแม่
ประมาณ
ถ้าขึ้นไปข้างบน ก็จากเสานี้เลยค่ะ จากเสานี้
นี่
ยาวมานี่ค่ะ ห้องนี้มาสุดนี่ค่ะ ห้องน้ำมานี่ค่ะ
โอ้
ประมาณนี้ ห้องน้ำในตัว ประมาณนี้
ห้องผ้าอยู่ไส
แล้วเอายาวห้องนี้ค่ะ แต่ว่าใส่ท่อส้วมแบบไหนวะที มันใส่ร่วมกัน กับห้องอีกห้องหนึ่งห้องพระที่อยู่ซื้อนี่ ซื้อกลางๆเนี่ยแหละต้องไปเบิ่งแบบแล้ววันนี้ อันนี้มันเป็นอีกห้องนอนหนึ่งเด้นี่ นี่ห้องนอนที่อยู่ชั้นบนนี่จะเป็นสิอยู่ระหว่างนี่ ห้องพระน่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่าหรืออยู่ฝั่งระหว่างห้องยุกิอยู่ตรงพุ่นแท้ๆทางบันไดขึ้นคือช่องนั้นช่องนั้นช่องที่มีขั้นขนาดไปแล้ว
นี่
น่าจะเป็นห้องพระ คิดว่า อันเนี้ย
มาขามมาขาม
มันน่าจะเป็น ห้องโถงที่ขึ้นมาแล้วเดินมาต่อได้ เพราะเหมือนว่ามันมีห้องนอนหนึ่งกั้นมาถึงนี่ เหมือนมีห้องนอนที่สามอ่ะ ห้องเล็กอ่ะ ค่อยจะเบิ้งแบบเอาคือขึ้นบ่ออกเลื่อนตอนเนี้ย ต้องไปกลางแบบเบิ้ง อันนี้คือ เดาๆไว้ คือตามนี่ แต่ว่าระ
หมดแล้ว
บบท่อข่อยเริ่มงง แต่ประมาณนั้นแหละ
เอา
อันนี้มันคือห้องนอนหนึ่ง เรายังเดาไม่ถูกไง เพราะว่าห้องน้ำตัวเนี้ยมันคือของห้องนอนหนึ่ง แต่พอขึ้นชั้นสองมันจะแบ่งอีก มันจะเป็นห้องนี้ มีห้องน้ำในตัว ห้องนี้ก็มี นี่ห้องนี้ก็มีห้องน้ำในตัวแบบนี้ แต่ว่ามันจะวางระบบท่อมาลงที่เดียวกันก็คือท่อนี้ สามสองห้องนี่ใส่กับสามนี่เป็นสามห้อง แต่ห้องยุกิห้องใหญ่นั่นใส่กับห้องนั่น
อืม
โอเค
โอเค
แต่ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวฝาก
ยาวเอง
EP ต่อไปค่ะ EP ต่อไป
ฝาก EP ต่อไปนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตเรื่อยๆค่ะ บ๊ายบาย